ครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูสถานที่ที่ผมชอบในมอแม่โจ้กันนะครับ ไปดูกันเลย ก็นะครับนี่จะเป็นบริเวณหน้าตึกคณะ DC นะครับผมบรรยากาศสวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะครับผม นี่พอมาตอนเช้านะครับโอ้โหวิวก็จะประมาณนี้เลย นี่จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ สามารถมาถ่ายรูปกับน้องๆได้นะครับผม ส่วนบริเวณต่อไปก็คือบริเวณหอนาฬิกาครับผม ตรงนี้มีแสงสวยมากนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับผม แต่ว่าอาจจะร้อนหน่อยนะ ต่อไปก็เป็นห้องสมุดของแม่โจ้นะครับผม ที่นี่ก็จะมีทั้งคาเฟ่ มีทั้งโซนต่างๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนใช้เสียงกัน นี่ก็จะเป็นบริเวณโซนใช้เสียงนะครับผม สามารถนำบอร์ดเกมมาเล่นกับเพื่อนๆได้เต็มที่อย่างสนุกสนานเลยครับผม